แล้วเจ้าชายของเราอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเขาจะมาแล้วเหรอเพคะ
เจ้าชายของท่านมาแล้ว
<laughs> หลานรักของย่า ไหนขอย่าดูหน้าหลานหน่อยสิ
ข้าดูไม่ดีเหรอเสด็จย่า
พระเจ้าทรงโปรดเจ้าดูดีมากเลยจริงๆ ดูดีมากจนย่าอิจฉา แถมชุดของเจ้ายังงามมากๆอีกด้วย
เสด็จแม่เป็นคนเลือกให้ เสด็จย่าร้องไห้ทำไม มีคนทำไม่ดีกับเสด็จย่าเหรอ ท่านบอกข้าสิ เดี๋ยวข้าจะลงโทษให้
ใครจะกล้าทำไม่ดีกับข้ากันล่ะ ตอนที่หลานข้าอยู่กับข้าทั้งคน
ใช่แล้ว ข้าจะปกป้องเสด็จย่าเองรู้ไหม หากข้าอยู่ด้วยท่านไม่ต้องกลัว ข้ารู้นะ ว่าที่เสด็จย่าร้องไห้ เพราะเสด็จปู่ไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงไปนะ ไว้พอข้าโตแล้วข้าจะแต่งงานกับท่านเอง
<laughs> ไม่ได้หรอกหลานย่า เจ้าแต่งงานกับย่าไม่ได้หรอกนะ
ทำไมกันล่ะเสด็จย่า ที่ฝ่าบาทยังแต่งงานกับแม่ข้าได้เลย ทำไมข้าจะแต่งงานกับแม่ฝ่าบาทไม่ได้
<laughs> เจ้าเนี่ยช่างไร้เดียงสานัก หลานจะแต่งกับย่าได้ยังไงกันล่ะซาลิม
เสด็จแม่ ท่านบอกกับข้าว่า คนเป็นภรรยามีหน้าที่ต้องทำอาหารและดูแลสามี เสด็จย่าก็ทำให้ข้าเหมือนกันนี่นะ ทำไมข้าถึงแต่งงานกับเสด็จย่าไม่ได้
โธ่เอ้ยซาลิม เจ้าอย่าพูดกับเสด็จย่าแบบนั้นสิ หลานย่าเหตุผลก็คือว่ากว่าที่เจ้าจะโตเป็นหนุ่ม ย่าก็คงจะไม่อยู่แล้วล่ะ
ทำไมถึงไม่อยู่ ข้าไม่ยอมให้ท่านไปไหนแน่
<laughs> หลาน
โยดาอัคบาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 5:30 น.